นะครับขอบคุณนะครับ
นะครับเรื่อง เรื่องคดีแตงโมนี่จบเมื่อไหร่ครับจบยังไงครับ
เรื่องแตงโมเนี่ยตอนนี้ ก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนจะสรุปนะครับแล้วก็จะมีรายงานทางทางแลบทางอะไรอีกหลายชิ้นที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับยังไม่ได้รับ อันเนี้ยเป็นเป็นหลักก่อนนะครับถ้า เอกสารต่างๆซึ่งจะต้อง ของผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการตรวจพิสูจน์ถ้ามันครบถ้วนแล้ว พนักงานสอบสวนเขาก็อาจจะ สรุปได้นะครับโดยพิจารณาภาพรวมของหลักฐานทุกชิ้น ก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า อย่าดูแค่หลักฐานชิ้นใดชิ้นหนึ่ง นะครับตำรวจเนี่ย ดูทั้งหมดแล้วค่อยมาตัดสิน มาชั่งน้ำหนักนะครับ มันไม่มีใครรู้หรอกว่า วันนั้น เกิดเหตุอะไรขึ้นนอกจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่การทำงานการสืบสวนสอบสวนคดีเนี่ยเราใช้วิธีรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเอามาชั่งน้ำหนักรวม นะครับบางคนบอกมีคลิปอันนึงก็ตัดสินว่าเป็นแบบนี้บางคนบอกดูภาพรูปนึงก็ว่าเป็นอย่างนั้นอันมันไม่ได้ นะครับเรามีการรวบรวมตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ แล้วก็เอามาพิจารณารวมนะครับก็ก็ฝากไว้ด้วยว่าจะฟังอะไรจะตัดสินอะไรนะครับ ขอให้นึกถึงว่า ให้ดูทุกอย่างเป็นประกอบกันไปอย่าดูอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ได้นิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็ไม่ใช่คำตอบ นะครับหลักฐานคลิปวิดีโออย่างเดียวก็ไม่ใช่คำตอบทุกอย่างมันต้อง สอดคล้องไปด้วยกัน นะครับถ้ามันขัดแย้งกันเราจะเห็นเองว่าอันนี้มันไม่ใช่นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยใช้วิจารณญาณ อย่าเอาแต่สนุกสนานนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำสำหรับผู้ที่สูญเสียไปนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ